สแน็บลิชเป็นสะพานเชื่อมข้อมูลจากกล้องเข้าสู่สมาร์ทดีวา์และนิคอนได้พัฒนาให้นิคอน a g e Space ก็คือซูเปอร์ไฮเวย์ให้นําข้อมูลเหล่านั้นขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตอะไรคือความพิเศษของนิ n อน a g e Space หรือพี่นันจะขอเล่อนสั้นว่า Space เดี๋ยวรู้กันครับ ในการใช้งานเซนเซอร์ปริดส่วนแรกคือการทํางานร่วมกับกล้องเพื่อดาวน์โหลด ภาพลงสมาร์ทเดเวิร์สหรือใช้งานแบบรีโมทคอนโทรลควบคุมระยะไกลส่วนที่2คือจัดการไฟล์ภาพที่เราดาวน์โหลดลงมาในสมาร์ทเดเวิร์สและส่วนที่3ที่จะพูดกันในอีพีนี้คือการเชื่อมต่อข้อมูลในสมาร์ทเดเวิร์สเพื่อส่งภาพนิ่งและวิดีโอเข้าสู่สเปซหรือพื้นที่ฟรีบนอินเทอร์เน็ตที่นิคอนได้เตรียมพื้นที่แบบอลิมิเตดให้ผู้ใช้งาน Snapbridge ทุกคนสามารถอัปโหลดไฟล์ภาพขนาด2เมกหรือขนาดภาพประมาณ1น 20, งพ8 0ณพิกเซลแต่หากต้องการอัปโหลดภาพขนาดใหญ่เพ ส่งภาพต่อให้ครอบครัวเพื่อนสนิทหรือแม้แต่ส่งงานให้กับลูกค้าก็ทําได้เช่นกันครับโดยนิคอนได้เตรียมพื้นที่ให้ฟรีอีก2กิกะไบต์สำหรับผู้ใช้างานทั่วไปในรูปแบบเบสิคแพลนและพิเศษสุดๆสาหรับลูกค้านิคอนที่ลงทะเบียนกล้องถ่ายรูปหรือเลนส์รับไปเต็มๆเ,เลยครับพื้นที่ฟรีมากถึง20กิกะไบต์ในรูปแบบของนิคอนโปรดักต์โอเนอร์แพลนครับการใช้งานนิคอนอิมเมจสเปซง่ายมากๆจากแอป snapbridge เลือกเมนูสุดท้าย Space จากนั้นกดไปที่นิคอนอิมเมจสเปซ เพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันครับหากใครไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันก็ติดตั้งได้เลยนะครับหลังจากลงทะเบียนด้วยอ mm ีเมลกำหนดพาสเวิร์ดเลือกประเทศและทำโซนจากนั้นก็ลงทะเบียนกล้องหรือเลนส์ของนิคอนเพื่อรับสิทธิพื้นที่ฟรี20 g b สําสำหรับการลงภาพขนาดใหญ่หรือแม้แต่วิดีโอด้วยเช่นกันอย่าลืมเตรียม serial number ของกล้องหรือเลนส์ให้พร้อมนะครับเพียงแค่นี้ก็เข้าไปใช้งานนิคอนอิมเมจสเปซได้แล้วครับซึ่งพื้นที่ทำงานในสเปซมี3ส่วนพื้นที่ส่วนแรกคือ all photos เพื่อใช้สำหรับรีวิวและจาัดก,การไฟล์ภาพทั้งหมดจะแชร์ภาพเดียวหรือแม้แต่สร้างอัลบั้มเพื่อแชร์ในภายหลังก็ได้นะครับส่วนที่2คืออัลบั้มใช้สำหรับดูภาพที่จัดแบ่งเป็นหมวดหมู่กลับมาดูภาพทีหลังก็สะดวกรวดเร็วและเลือกแชร์ภาพทั้งอัลบั้มส่งเพื่อนได้อย่างง่ายดายและพื้นที่สุดท้ายคือแชร์จะนําเสนอภาพเดียวหรืออัลบั้มที่เราเคยแชร์ไปให้เพื่อนหรือครอบครัวฝันนี้ครับและนี่คือข้อดีสุดๆ5้ข้อของ Space สำหรับพี่นันที่อยากแนะนำกันไว้ 1. อัลลิมิตออโต้อัปโหลดภาพขนาด2เมกจาก Snap ริปิที่เราดาวน์โหลดจากกล้องขึ้นสู่ Space แบบอัตโนมัติครับไม่จำกัดพื้นที่และฟรีตลอดชีพ 2. จัดการภาพถ่ายเรียงลำดับตามข้อมูลล่าสุดตามบรรดาที่ถ่ายรูปหรือแม้แต่ตามกล้องถ่ายรูปที่เราใช้หรือแม้แต่เรียงตามแท็กและเลตติ้งทำให้เราสามารถบริหารจัดการและรีวิวภาพถ่ายได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องไปวุ่นวายเปลือพื้นที่ในสมาร์ทเดเวิร์สให้ปวดหัวครับ 3. อินเทอร์เฟซของ Space นั้นง่ายนะครับสวยงาม โดยสามารถเลือกแสดงผลแบบกริดหรือแบบโฟโล์หรือแม้แต่แสดงแผนที่ควบคู่กับภาพถ่ายก็ได้ 4. เก็บข้อมูลการถ่ายภาพเช่นกล้องเลนส์การตั้งค่าทั้งหมดไว้บนสเปซเพื่อเราได้จับมาศึกษาในภายหลังครับ 5. แชร์ภาพเดียวนะครับวิดีโอหรือแม้แต่แชร์ภาพทั้งอัลบั้มส่งให้ครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่ลูกค้าเพื่อรีวิวเราสามารถกําหนดให้สามารถดาวน์โหลดภาพในขนาดต่างๆรวมถึงใส่พาสเวิร์ดและกําหนดระยะเวลาในการดาวน์โหลดได้ดังใจ ทำให้ข้อมูลที่อัปโหลดขึ้นไปนั้นปลอดภัยหายห่วงครับเป็นใครได้ลองใช้นิคอน Image Space ก็ต้องติดใจครับของดฟฟีฟรีแบบไม่อั้นก็มีด้วยต้องขอขอบคุณนิคอนที่พัฒนา Space ให้เราได้ใช้งานกันไว้พบกันใหม่ตอนต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ